สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแหนมสดผัดไข่เจียวค่ะเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นนะคะ เราขอเด็ดถั่วลันเตาก่อนนะคะ ใช้ประมาณสัก20ฝักค่ะ เด็ดเสร็จสับเรียบร้อยนะ เราเส้นกลางออกแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นกระเทียมนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมจีน1หัวใหญ่นะคะ เราใช้ซอยค่ะ ไม่สับนะคะ ซอยเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแหนมนะคะวันนี้ใช้แหนมสด1ท่อนก็ประมาณสัก200กรัมนะคะ เอาพลาสติกออกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นบางๆค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะ พี่กาญจน์ก็สาธิตให้ดูหั่นประมาณนี้ค่ะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้ต้นหอมนะคะ ประมาณ2ต้นนะคะ ซอยเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้หอมแดงนะคะ สักประมาณ 2-3 หัวนะคะ ซอยค่ะ จัดการซอยเลยนะคะ ซอยเสร็จสับเรียบร้อย เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้เช่นกันค่ะแล้วเราก็มาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อน แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแหนมนะคะ1ท่อนนะคะ ประมาณ200กรัมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ เป็น5ฟอง เพื่อนๆจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ค่ะ กระเทียมซอยนะคะ1หัวค่ะ หอมแดงซอยนะคะ ประมาณ3หัวนะคะหอมแดงไทยค่ะ ถั่วลันเตานะคะ ประมาณสัก20ฝักค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ2ต้นค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ครึ่งช้อนชาพอ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะน้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยป่นค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะผัด แหนมของเราไข่เจียวของเราเนี่ยก็ ครบเรียบร้อย ต่อมาจัดการค่ะ ตีไข่เลยค่ะ ตีพอเขากระจายแตกตัวดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะน้ำปลาค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนิดเดียวพอนะคะ พริกไทยค่ะพริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลนิดนึงนิดนึงค่ะ หยิบมือนะคะ เดี๋ยวเราไป ผัดกับถั่วลันเตาต่างหากใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตีให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันค่ะ พอเครื่องปรุงเข้ากันได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำการเจียวไข่นะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่สะดวก ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการเจียวไข่ของเราก่อนเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้จะใส่มากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเจียวไข่เนาะ แต่เราจะไม่เจียวแบบกระทั่งถึงฟูฟ่องนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ไข่ของเราไปเจียวได้เลยค่ะ วิธีเจียวไข่ของพี่กาญจน์ก็จะใช้กลับไปกลับมานะคะ เอียงกระทะนิดหน่อย เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไข่จะไหม้ เห็นไหมคะ แค่ไข่เจียวก็โอ้โห อร่อยสุดฟินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เขาเรียกว่าเจียวแบบโบราณ ทอดไข่แบบโบราณ น้ำมันพี่กาญจน์ก็จะตะแคงไว้นะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปเลย แล้วก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมนะคะ เดี๋ยวก็ใส่แหนมลงไปผัดได้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ถั่วลันเตาของเรา เดี๋ยวผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาของเราลงไป จัดการผัดนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงส่วนที่เหลือลงไปค่ะ น้ำมันหอยนิดนึง ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ผงปรุงรสนิดนึงที่เหลืออยู่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ เดี๋ยวเราก็ตักมาใส่ในไข่เจียวของเรา นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ โอ้โห อร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตาของเราก็กรอบๆเลยแหละ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แหนมสดผัดไข่เจียวของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ